สบายดีนัก โอ้ เพิ่นดำนาหั่นใด ลืมขากล้องพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งก็ลืมขากล้องพี่น้องเอ้ย เป็นหวัดเด้อพี่น้องเด้อ เสียงกะ
งามบ่ เดี๋ยวบัดเฮาบ่เฮ็ดดอก
ลุยลุยลุย
เดี๋ยวก็อีวีบ่เฮ็ดเนาะแม่นเนาะ ให้ 40 เนาะ
เอาไปใช้บาดนี่
เนี่ยไปไว้พุ่นเลยนะ ตั้งใส่คุกนะ ตั้งใส่คุกแล้วไปตั้งหลังใส่
ผู้เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอถ่ายคลิปจักหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ จัก 10 นาที 20 นาที แล้วก็สิได้ไปต่อกันอยู่เถียง ดำดำ เออ ใส่หลายแท้นะ คือสิมืด น่ะ สามคกนะ กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวเนาะ หรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นไฮ่สุดท้ายเลยเด้อพี่น้องเด้อ ไฮ่สุดท้ายสำหรับท่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ หรือว่านาไฮ่นี้แล้วก็ท่งนี้ ก็คือสิเป็นไฮ่สุดท้ายพี่น้องเอ้ย ก็ขึ้นไปซ้ำอยู่ทางเทิงพุ่นแหละเนาะ ทางใกล้เถียงแล้วก็จบพี่น้องเอ้ย ผู้ ไป เฮาก็สิไปทักทายสบายดีทางครอบครัวเนาะ เด็กชายสมรักมื้อนี้เพิ่นลงมาดำนา เมื่อยนอนเมื่อยไล่งัวแหละเพิ่นว่าเนาะ แล่นแต่นำงัว ไล่แต่นำงัวเพิ่นว่า บ่ไหวแล้วเพิ่นว่า ลงมาหาดำนาก่อนเพิ่นว่าเนาะ จักสิได้จักกก จักสิได้จักตาพี่น้องเอ้ย ป้าผู้เนาะ สิได้เอาแหละพี่น้องเอ้ย ก็ต้องขอบบุญขอบคุณเนาะ พ่อแม่พี่น้อง FC ที่ให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ จังใดกะให้อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ปาทิเถอะผู้พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อทุกคนเนาะ สบายดีคุณพ่อคุณแม่ สบายดีนัก โอ้ เพิ่นดำนาหั่นใด ลืมขากล้องพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งก็ลืมขากล้องพี่น้องเอ้ย เป็นหวัดเด้อพี่น้องเด้อ เสียงกะ
บ่ได้ใส่ ใส่เขาเนี่ย งามบ่ แล้วบัดเฮาบ่เฮ็ดดอก
ลุยลุยลุย
แต่ก็อีวีบ่เฮ็ดเนาะแม่นเนาะ ได้ 40 เนาะ
เอาไปใช้บาทนี่
เอาไปไว้พุ่นเลยนะ ตั้งใส่คุกนะ ตั้งใส่คุกแล้วไปตั้งหลังใส่
ผู้เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอถ่ายคลิปจักหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ จัก 10 นาที 20 นาที แล้วก็สิได้ไปต่อกันอยู่เที่ยง ดำดำ เออ ใส่หลายแท้นะ คือสิมืด น่ะ สามคกนะ
มันก็สิเป็นยามดอก
<laughs> เอาอีกหลายโพดเลยนะ
สามคกอะลงไปโลดนะ อันนี้มันดำ
ทำของยานี่ดัก ทำนี่ครับ เออ สั่นมือตัวเนี้ย
แต่พุ่นมาพี่ยังบ่ได้เบิดได้สามมัดดิ ข่อยชอบมัดนี่
ให้มันเชิงกันนี่ นี่ให้มันเชิงกัน เรียงลงไปเด้อ กะเบิ่งจังหวะว่าอันนี้มันห่างบ่ มันห่างหรือมันถี่ ถ้ามันถี่กะใส่น้อย เอาขึ้นไป เออ เร่งมือหน่อย เร่งมือหน่อย จะเที่ยงแล้ว หิวข้าวเนี่ย โอ้ เที่ยงดี เที่ยงเลย
หันหน้า โอ้เนี่ย มันอยากกินข้าวสั่นมือเท่าไหร่ มันคือหมูเลย กูอยากสั่นเลย
ถ้ากินข้าวเป็นอะไรนะ
สั่น
อาการบอกอาการหน่อยสิ
อาการสั่น
พอกินข้าวได้ใช่
พอกินข้าวได้ก็บ่สั่นเนาะ
บ่สั่นบ่
มันอยากสั่นบืนๆ เท่าไหร่สิดอก
ผู้ทั้งน้ำผู้ใดจะแข็ง
พระเจ้าเฮ็ดได้สั่นบ่
เจ้ากระดำน้ำเลย บรรยากาศนะพี่น้องเนาะ ยามเที่ยงกะบ่แดดแฮงแต่ว่าอบอ้าวฮ้อน ต้องเข้าน้ำก่อนแหละ เป้า หน้าหน้าบ่นี่นะ นั่นได้คือถอนหายใจแฮงแท้บัดนี้ ฮะ เป็นได้คือถอนหายใจแฮงแท้ ฮ้อนเข้าน้ำติ
น้ำ
เข้าแล้วน้ำนะ
ยัง มึงอาบน้ำยัง
กินข้ามมาเปิดกระโตเปียกมันเลยยัง
ทอดก็นั่งกันได้
เธอข้ามมาแต่โลกาเธอโดดน้ำห่วยเลย
ปุ๊บเนาะพี่น้อง
บ่แดดบ่ได้ไปเอา
โอ้ ไวเว้ย หน้าไวเว้ย
ยังแดดจักเช้านี่เนาะ
สอง สาม สี่ เออ เท่าใดก็ห้าแล้วบาดนี้ กวงออก กวงออกแล้วบาดนี้
มันไปเติมออกว่ะ
ห่างไป ห่างไปเนาะ
น้ำมันใช้ทางกลางนะ ใช้อีกทางกลางมันห่าง เออ
จ้า มาเดียวคือที่ฮอดกันนะ
เบิดตอนนั้นไปเข้าน้ำก่อน เบิดตอนนั้นไปเข้าน้ำก่อน
ใช่
อยู่ห้วย
มึงบ่ต้องอาบครับ พิษนะครับ
นี่ตรงนี้บ่ใช่นี่
อยู่ในห้องบ่มีบ่
ไปเข้าน้ำห้วย ไปเข้าน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ สุดท้าย ท้ายสุด พี่น้องเอ้ยเนาะ นาท่งนี้ เฮากะฮ้อนแฮง เฮากะมาเข้าน้ำอยู่ห้วยเนาะพี่น้อง ปลาเขียวขจี เขียวอ่อนๆ เนาะพี่น้องเนี่ย ให้เบิ่งทุ่งนา น้ำห้วยเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย เย็นบ่ ฮะ ตื้น บ่ต้องหดหัวก็ย่ามันสิไข้ฮะ โอ้ย บ่เปียก ผู้ใดเลิกว่าผู้ใด ย่างเบิ่งดูพี่ พี้ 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 มีทางเนาะพี่น้องเนาะ ทางเอารถขึ้น แต่ว่ามันขึ้นบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย น้ำเซาะเนาะ โอ้ ป้า เย็นแท้นี่ เป็นไงล่ะ เย็นบ่ เย็นเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ ตรงนี้ตื้นวะ ไปไหน มาละ โอ้ย แมบน้ำก่อนพี่น้อง โอ้ย ไปเลยเนาะพี่น้อง หลังเปียกเพราะว่ามันสู้แดด แดดบ่มีดอกพี่น้อง แต่มันอ้าวเนาะ อ้าวแฮง อ่ะ ถ่ายบรรยากาศดำไฮ่ดำนาพี่น้องเอ้ยเนาะ จังใดก็ขอบุญขอบคุณเนาะ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาฮับชมฮับเบิ่งพี่น้องเอ้ย แล้วก็ที่คอมเมนต์ให้กำลังใจตู้คำเนาะ ตู้คำก็บ่ได้ค่อยไปทางใด ช่วงดำไฮ่ดำนา ก็ตั้งใจดำไฮ่ดำนา ฟ้าวให้มันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดอันใดก็เฮ็ดให้มันแล้วเป็นหน้าเป็นตาไปพี่น้องเอ้ย เฮาจึงสิได้ไปเฮ็ดเวียกทางอื่นต่อเนาะ ถ้าแล้วไฮ่แล้วนาก็สบายใจพี่น้องเอ้ย ไปถ่ายคลิปทางใดกะมีแฮงเนาะ บ่ได้ห่วงหยัง มีแต่ว่าดำไฮ่ดำนาแล้วเบิดกะให้พ่อแม่เบิ่งบัดนี้ เบิ่งหยังพี่น้อง คือเบิ่งน้ำเบิ่งใน ดกหญ้าดกตองใส่ปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะ กะคือว่าหั่นแหละพี่น้อง ตู้คำเป็นลูกชาวไร่ชาวนา อาชีพหลักคือชาวนา คือเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้อง อาชีพหลักของตู้คำเนาะ ถ้าเฮาสิไปเฮ็ดอย่างอื่นมันกะพอได้แต่กึ่มๆ กลางๆ เนาะพี่น้อง มันกะบ่เป็นอาชีพพี่น้องเอ้ย แค่เสริมๆ เฮ็ดเสริม ก็ได้เรียกได้ว่างานเสริมนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เฮ็ดเพียงแต่ว่าเสริมพอได้เงินมาสร้างครอบครัวพี่น้องเอ้ยเนาะ มาจุนเจือครอบครัวให้อยู่รอดไปแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะ คนเฮาอยู่บ่ได้ฮอด 100 ปีดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าว่าคนบ่ถือศีลอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะ งดฆ่าสัตว์ตัดชีวิต กินผักกินหญ้า อายุยืนแน่นอนพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าเฮาบัดลูกชาวไร่ชาวนาบ่กินบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ มันต้องกิน เพราะว่าเฮาใช้เหื่อแฮง ใช้เหื่อแฮงสู้ไฮ่สู้นา ดำไฮ่ดำนาเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ตู้คำก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ เดี๋ยวเมือต่อกันอยู่เถียงพี่น้องเอ้ย จังใดก็ขอบุญขอบคุณหลายๆ เด้อเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามารับชม สิพาไปดำนาก่อนพี่น้องเอ้ย ที่ว่าคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจตู้คำ ขอบุญขอบคุณหลายๆ ให้อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงเบิดสุผู้สุคนเนาะ ทาง FC ก็ได้พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่มี FC มื้อนี้ตู้คำก็บ่มีมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เนาะพี่น้องเอ้ย ถ้าว่า FC บ่ให้กำลังใจ บ่เบิ่งคลิปให้ตู้คำ บ่กดไลค์กดแชร์ให้ตู้คำ ตู้คำก็บ่มีมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่มีมื้อนี้มื้อใดพี่น้องเอ้ย บ่มีมื้อนี้ก็คือว่าตู้คำมีรายได้ตรงนี้แหละ พอได้ซื้อเกลือปลาแดกแป้งนัว ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะพี่น้องเนาะ จากยูทูบ ถึงมันสิบ่หลวงบ่หลายพี่น้องเอ้ย เดือนละ 3-4 พัน กะดีใจพี่น้องเอ้ยเนาะ หมู่เพิ่นได้หลายก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ หมู่ได้หลายก็คือของหมู่ ตู้คำได้ส่ำนี้ก็โอเคเนาะ ต้องภูมิใจในสิ่งที่เจ้าของมีพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเคยคิดอยากได้อยากมีคือหมู่เลยพี่น้องเอ้ย คือแบบว่าเฮาคิดโลภ คิดนั่นหลายก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ตู้คำเคยเจอ หรือว่าเคยอยู่จุดๆนั้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากที่ว่าเฮาเข้าน้ำเรียบร้อยพี่น้อง เฮากะสิมาดำต่อ ผู้เนาะ สมรักดำเลย ป๊า มันแดดคือมาขึ้นแฮงแท้บาดพี่น้องเนาะ ผู้ทางนั้นก็ป๊า ดำสองเท่าพี่น้องเอ้ย ผู้ เอา สู้ๆ พี่น้องเอ้ย บอกแล้วว่าอย่าฟ้าวดำเนาะพี่น้อง แต่เพิ่นก็ว่าอยากให้มันแล้ว ตอนแรก
ว่าเอาค่ายได้
โอ้ย เนาะพี่น้องเนาะ พอดีได้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย อ่ะ เฮากะสิหยุดกล้องไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ขึ้นไปพบไปพ้อกันอยู่เถียงต่อพี่น้อง ตอนพักผ่อน เชฮูกินข้าวกับหยังมื้อนี้เนาะ สำลักกินข้าวกับหยังมื้อนี้ สำลักกินข้าวกับหยังมื้อนี้
แกงเหล้าแกงหมู
แกงหมูบ่
แกงเหล้าแกงหมู
อ๋อ จะพอจังดำนาบึ้นๆ เนาะ เพิ่นได้กินแกงหมูมื้อนี้ อ่ะ โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ ตู้คำสิหยุดกล้องไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะ ไปต่อกันอยู่เถียงไฮ่เถียงนาพี่น้องเอ้ยเนาะ เรื่องบ่น้ำกินมาพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้อง ไป เอาดำนาไฮ่นี้แล้ว ขึ้นไปเจอกันอยู่เถียงเด้อ โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้อง อ่ะ สบายดีอีกรอบหนึ่ง กะเสร็จเรียบร้อยเนาะ ที่ว่าตู้คำถ่ายไปบางอย่างนี่ นี่ดำเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮากะสิต่อกันมื้อแลงเนาะ ตรงนี้ยังครึ่งหนึ่งพี่น้องเอ้ย ผู้ เฮาก็สิได้ขึ้นกินข้าวกินน้ำเนาะ ผู้ ป้า ทางเด็กชายสมรักพุ้นนะ เฮ้ย เฮ้ย คนมักม่วนพี่น้องเอ้ยเนาะ คนมักม่วนคือตู้คำนี่แล้ว ลากมานี่ ไป ขึ้น ขึ้นไปเล่นน้ำหนอง ลงมา ลงมา ไป ไปเอา ไป ลุย ไป พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮากะสิได้ขึ้นไปพักผ่อน หย่อนอารมณ์ กินข้าวกินน้ำ แล้วก็ลงมาซ้ำเครื่องนี้แล้วเนาะ จบท่งนี่พี่น้องเอ้ย ปีหน้าเจอกันใหม่เนาะ <laughs> ดำอยู่บ่เซา เป็นหยังมันสิบ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ความพยายามอยู่ที่ไหน <laughs> ความสำเร็จก็ต้องอยู่ที่นั่นเนาะ บ่สำเร็จหน่อยก็สำเร็จหลาย ถ้าเฮาพยายามพี่น้องเอ้ย เอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็เวลาบ่ายครึ่ง 21 นาทีเนาะ ใกล้สิครึ่ง ผู้พี่น้องเอ้ย เถียงก็ปุ๊บ เทิงพุ้นแหละผู้พี่น้องเอ้ย ขมิ้มอยู่เนาะ ผู้ พุ้นแหละพี่น้องเอ้ย เถียงน้อย เถียงสังกะสีพุ้นแหละเนาะ ไป จังใดก็ขอบบุญขอบคุณอีกเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ ที่เข้ามารับชมคลิปของตู้คำพี่น้องเอ้ย แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจตู้คำก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ พี่น้องเนาะ ถ้าบ่มี FC ตู้คำก็บ่มีมื้อนี้ ตู้คำก็ดีใจเนาะที่ว่า FC ให้กำลังใจบอกฮักบอกแพงเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีไผดอกพี่น้องที่ว่าให้กำลังใจแล้วบ่ดีใจเนาะ ดีใจพี่น้องเอ้ย ดีใจอีหลีพี่น้อง ดีใจอีหลี น้ำจิตน้ำใจเป็นสิ่งสำคัญเนาะ ยาดีก็คือกำลังใจนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ยาดีที่สุดเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตู้คำเคยอยู่ในจุดนั้น แล้วก็เคยเห็น เคยพ้อเคยเจอมาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ กะป้าพี่น้องเอ้ย ยาดีอีหลีเนาะ กำลังใจนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เหลือเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย ขึ้นไปพุ้นก็เหลือนูนพุ้นน้อยหนึ่ง เอาแม่โคกเธอนี่ เต้นอยู่ เต้นอยู่บาดหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เออ รองเท้าอยู่ไสวะ ลัง เห็นเกิบบ่ ฮะ เกิบ เกิบ เห็นบ่ เกิบ บ่เห็นซ้ำ อยู่ไสน่ะ อยู่เถียง ไปซะ ไปจังเอา อยู่เถียงเฮาพุ้นบ่ อยู่เถียงดุม ตู้คำก็สิถือโอกาสนี้ถ่ายบรรยากาศขึ้นไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อกี้เฮาอยู่เถียงนากะ โอ้ย คือแดดเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เอิ้นเพิ่นเอารองเท้ามาให้ นี่ อันนี้ดำใหม่นะพี่น้อง ดำ เอ้ย ดำกันนี่เนาะ มืดๆ ครึมๆ พี่น้องเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอ้า มือโดนพี่น้องเอ้ย เศร้าแท้ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย แถวนี้มีแต่หมู่เพื่อน แล้วก็น้องมะนาวมาซอยเนาะ นี่พี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย ตู้คำเป็นคนม่วนคือกันนะพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> มีดนตรีในหัวใจอยู่ไสกะม่วนพี่น้องเอ้ย ในตะกร้าตาหนึ่ง ลืมรองเท้าได้ไหนวะ โจะ โจะ ถือครกไปยังหลัง ตำหุ่ง ตำหุ่งน้องมะนาวให้เนาะ บรรยากาศก็ดีพอสมควรพี่น้องเนาะ แดดจ้าอะไรพี่น้องเอ้ย กับข้าวมื้อนี้พี่น้อง กับข้าวมื้อนี้ก็เป็นตำบักหุ่งเด้อเนาะ เป็นตำบักหุ่งส้มตำ ที่ว่าน้องมะนาวเอาให้มื้อวานนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนแลงไปเยี่ยมไปยามไปเล่นไปทักทายเพิ่นอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปกะเพิ่นว่าเป็ดน้อยตายแล้ว ตู้คำเอ้ย เพิ่นว่าเนาะ หมากัด เพิ่นว่าเพิ่นออกไปหลกหญ้าอยู่นานอก กลับมาบัดคอเลาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ถืกกัดคอตายแล้วพี่น้องเอ้ย เป็ดน้องมะนาว เพิ่นกะได้แบ่งบักหุ่งให้หน่วยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ตู้คำก็สิเอามาตำผู้ ทางสมรักก็ถือครกขึ้นมานำพุ้นนะ ป้าเด้อ ครกไม้เนาะ เป็นครกโบราณโบราณ ไปย่างเลยเด้อ
Party people on the floor, shake it.
นี่แหละพี่น้องเอ้ย นาตู้คำกะท่งนั้นแล้วแหละเนาะ ท่งนะ กะยังตัวนี้ ไฮ่นี้ แล้วกะไฮ่นี้พี่น้องเอ้ย แล้วกะเทิงพุ้นแหละเนาะ เดี๋ยวตู้คำสินับให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งนี่เนาะ หนึ่งไฮ่ สองไฮ่นี่พี่น้อง สองไฮ่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งมุม สองไฮ่นี้เนาะ สองไฮ่ที่ว่าตู้คำหันกล้องไปนี่พี่น้องเอ้ย แล้วกะสามไฮ่เทิงนี่พี่น้องเอ้ย นี่ สามไฮ่นี้เนาะ สามไฮ่นี้ สี่ตะกร้าพี่น้องเอ้ย สี่ตะกร้า ห้าตะกร้าลุ่มนั่นเนาะ สิมีดูไฮ่อีกหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย หกไฮ่น้อยเทิงนั่น เจ็ดไฮ่นี่พี่น้องเอ้ย ใส่ละพี่น้องไป เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ เจ็ดไฮ่นี่นะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง เจ็ดไฮ่นี่ เจ็ดไฮ่นี่ แปดไฮ่นี่พี่น้องเอ้ย แปดไฮ่นี่ เฮ้ย เฮ้ย แปด แปด เก้าไฮ่นี่เนาะ นี่เก้าไฮ่นี่พี่น้อง เก้าไฮ่นี่ เอ้า
อย่าทรยศก็พอ จัดไป เสียดาว
เก้าไฮ่นี่พี่น้อง เก้า 10 ตัวนี้พี่น้องเอ้ย 10 ไฮ่นี่เนาะ นี่ 10 ไฮ่นี่ ใกล้เถียงนี่ 10 ไฮ่นี่ 11 ทั้งตะกร้าตัวที่ตู้คำให้เบิ่งเมื่อกี้เนาะ 11 ไฮ่พี่น้อง จบตัวนี้ก็คือเรียบร้อย เสร็จสิ้น เสร็จสิ้นนาเนาะ กะพุ้นละปีหน้าจั่งว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ บางเทื่อปีหน้าตู้คำอาจสิบ่ได้เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ สิให้น้องมาเฮ็ดเนาะ ตู้คำก็สิไปหาเงินอยู่ไทยพี่น้องเอ้ย ไปหาเงินมาสร้างตัว อยากได้รถกระบะคือเขาพี่น้องเอ้ยเนาะ หัวใจพี่ดวงนี้ เฮ้ย เฮ้ย คนมักม่วนพี่น้อง ไป เดี๋ยวสิปิดออกไป นี่ เพลงดับ แดดตอนเที่ยงตอนบ่ายนี่แฮงนะพี่น้องเอ้ย โอ้ เนาะ บรรยากาศ กะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ กะต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปของตู้คำแต่ต้นจนจบเนาะ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของตู้คำไป ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ FC ที่ว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจเนาะ ที่ว่าชื่นชอบในตัวตู้คำ ฮักแพงตู้คำ ก็ตู้คำก็ขออวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งคลิปตู้คำก็ขอให้เบิ่งด้วยความบันเทิงเนาะ เบิ่งให้มีรอยยิ้มพี่น้องเอ้ย ตู้คำอาจเสียงสิบ่ดี เสียงสิบ่หวาน ภาพสิบ่ชัดเจนจังใดก็กราบขอโทษขออภัยนำเนาะ ตู้คำก็ต้นทุนบ่หลายพี่น้องเอ้ย มือถือกะรุ่นซัมซุงธรรมดาเนาะ บ่แม่นไอโฟน หรือว่าของแพงคือเขาพี่น้องเอ้ยเนาะ ตู้คำก็พยายาม พยายามหาอยู่เนาะ แต่ว่าได้เงินมาก็พอได้แต่เลี้ยงจุนเจือครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้หลาย นอกจากว่าเฮาสิไปทำงานทางอื่นเมืองไกลเนาะ กะขอบบุญขอบคุณพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้กะฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ตู้คำและน้องสมรักเนาะ กะสิได้ขอตัวจบคลิป จบไปเนาะพี่น้องเอ้ย อ่ะ สบายดี รักสบายดี เฮ็ดหยังอะนะ
เฮ็ดบานคำ
เฮ็ดบานคำ อ๋อ ไปเอามาใช้นี่
เออ เฮ็ดนี่แหละ
ฮะ
เฮ็ดนี่แหละ
อยู่สวนเฮานี่บ่ อ๋อ เห็ดบานคำพี่น้อง ต้องไปแช่ล้างก่อนได้ โอ้ แกงคักปานยังพี่น้องเนาะ หรือว่าเห็ดบานคำเพิ่นว่า โอ้ เนาะ โอเค พี่น้องเอ้ย